พี่นางฝันต่องวดแล้วนะครับงวดนี้ฝันต่องวดแล้วนะครับ เรามาตามว่าพี่นางจะฝันเห็นอะไรได้ยินข่าวว่าฝันเห็นแม่ แม่พี่นางฝันหลายครั้งนะครับ4 5 6 ครั้งนะครับ ฝันเห็นและฝันได้คุยด้วยนะครับ ฝันเห็นแม่ แม่จะให้เลขหรือเปล่านะครับ ต้องไปดูพี่นางคนฝันแม่น แล้วก็พี่แนงคนฝันแม่นนะครับ เรามาดูกันนะครับงวดที่ผ่านมาก็เลขพศของแม่พี่แนงนะครับเต็มๆนะครับพี่นางก็ฝันเห็นแม่บ่อยเหมือนกันนะครับ เลขพศท่านก็มาจริง ๆด้วยนะครับ เลขพศมานะครับอ่ะเราไปดูกันครับผม
โอเค
ครับอ่ะสวัสดีอ่ะสวัสดีครับพี่นางทำอะไรเดี๋ยวกำลังเขียนเลขพอดีเลย
จ้ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหทำอะไรเนี่ยเขียนเลข
เขียนเลข
โอ้ยเลยครับอ่ะพี่นางครับไม่ต้องรำทำเพลงแล้วครับสัมภาษณ์เลย
นั่งก่อนเนาะงั้น
นั่งเลยนะนั่งสบายเลยครับหิวข้าวแล้ว
ที่เดิม
ที่เดิมมันตรงนี้ตรงที่นี่เลขแม่นนะตรงเนี้ย
ก็ อันนี้กระดาษหลวงปู่สวงที่เขียนไว้วันนั้นกับเอสประวัติที่เขามากำลังจะดู
ครับ อ๋อ
ก็เพิ่งมาถึงเหมือนกัน
ผมมาถึงเหมือนกัน
จ้ะ
เห็นว่า พี่นางฝันแล้วใช่ไหมพี่นางฝันดีไหมงวดนี้เห็นว่าฝันสองงวดเลยนะ
หวยออก 17 18เมื่อวาน
จ้ะ ฝันแล้ว
ฝันแล้ว
ฝันต่องวดด้วย
ฝันเห็นแม่ก็ฝันเห็นท่านนะวันที่ 17อ่ะ
จ้ะ
ฝันเห็นเขาเดินตรงหน้าบ้าน แล้วทีนี้ในความฝันน่ะเห็นแม่แล้วตัวเองน่ะวิ่งหนีแม่คือกลัวแม่ วิ่งหนีแม่เสร็จแล้วก็เจอผีอยู่ 2-3 คนมีเปรตมีอะไรด้วยแล้วตัวเองก็วิ่งหนี ทีนี้ก็ตื่นทีนี้พอมันสะดุ้งแล้วตัวเองก็ตื่น
อ๋อ
แล้วทีนี้พอวันที่18ก็ฝันอีก
อืม
พอหวยออกแล้วก็เลยว่ามันทีนี้ก็ฝันอีก
ครับ
แต่ทีนี้ฝันเห็นแม่พี่เนงอ่ะเขาใส่เสื้อผ้าสวย
อืม
ที่ใส่เสื้อผ้าสวยแล้วเข้ามากับพี่เนงทีนี้ก็ในความฝันน่ะไม่ค่อยกลัว
ครับ
เห็นเขาเดินขึ้นมาแล้วทีนี้ก็ กีก็ไม่รู้พูดอะไรคือเหมือนเขาด่าเขาบ่นนะเหมือนเขาพูดแต่จำไม่ได้แล้วทีนี้จำได้อยู่คำเดียวเขาบอกว่า หน้าให้อ้องหน้าให้อ้อยห้องใครไอ้กีพูดภาษาเขมรนะเขาบอกว่าใครให้มึงกลัวกูอะไรอย่างนี้นะ
อ๋อ แม่นะ
แม่
อ๋อ
เพราะว่าในฝันตัวเองวิ่งหนีแม่ไงกลัวแม่ ก็นั่นแหละแล้วทีนี้เขาก็เดินขึ้นมากับพี่เนงแล้วเขาก็ถือกระดาษขึ้นมาก็ตื่น ก็แค่นั้นจำได้แค่นั้น ฝันเห็นแม่กีมาพูดมาด่านะ แล้วเขาก็ถือกระดาษสีขาวขึ้นมาก็
อืม
แต่ว่าในความฝันน่ะกลัวเขาแล้วเขาก็บอกว่า นาให้อองไอห้องใครไอ้กี่ว่างี้ ใครให้มึงกลัวกูอะไรอย่างงี้คือเราวิ่งหนีเขา
ครับ
จ้ะ
คือจริงๆเราก็ไม่มีอะไรแต่ กลัวเฉยๆ
กลัว ยอมรับว่ากลัวแม่
อ๋อ
<laughs> กลัว
อืมกลัวใครจะไม่
ก็ จ้ะก็เลยว่าเลขแม่น่ะจะต้องออกอีกแล้วเขาเข้ามาพร้อมพี่เนงแล้วเขาก็ถือกระดาษสีขาวนั่นมาด้วย ในความฝันนะเห็นแม่ถือกระดาษสีขาวมันเหมือนกับกระดาษที่ว่าที่เขาเขียนใส่ซองให้กลัวมันจะมาเลขเดิมอะจ้ะ
เขียนใส่ซอง
ที่เขาให้424กับ524อะ จ้ะ
แล้วก็ถ้าสรุปเลขเนี่ยถ้าชอบในเลขเนี่ยคือตัวไหนนะ
สรุปเลข เนี่ยค่ะกำลังจะจด
เห็นจะจดอยู่เมื่อกี้เนี่ย
จ้ะก็ อันนี้ก็เป็นเลขเดิม ที่เลขเขียนใส่ซองให้งวดที่แล้ว
อย่างเลขเดิม ยังไม่ออก
ใช่ยังไม่ออกเสร็จแล้วก็เนี่ยฝันเห็นแม่แกถือกระดาษสีขาวขึ้นมาจ้ะก็เลยว่าตัวเองอ่ะยังชอบเลขนี้อยู่ และมันเป็นเลข24พศแกด้วยคือมันออกแล้ว92
92เลขแม่ที่ฝันเห็นแม่
ออกแล้ว
ออกแล้ว
จ้ะ แล้วก็อันนี้เลขที่บ้าน263เพราะว่าในฝันเมื่อคืนเห็นเข้ามากับพี่เนง
92 กับพี่เนงอ๋อ
ค่ะนี่ <laughs> ก็คือยังชอบเลขเดิมมาจ้ะตอนนี้ยังไม่เปลี่ยน ก็มีเลขแม่แกอายุ73แล้วก็ฝาโลง84อย่างนี้ค่ะแต่ว่าตัวนี้มันออกแล้ว
ตัวนี้ออกแล้ว
ตัวนี้ออกแล้ว
92เลขพศไม่ออกแล้ว
แต่ว่าเนี่ยถ้าชอบก็ยังชอบอยู่ตรงนี้ค่ะ
ชอบอยู่ 263
ชอบ จากกับเลขที่เขาเขียนใส่ซองให้ชัดงวดที่แล้วอ่ะ
กับ16 เลขใส่เขียนใส่ซองคือยังไม่ออกเนี่ย
ใช่ค่ะแล้วมันเป็นเลขข้างหน้าของพศ24ด้วย จ้ะ ตัวนี้ ฝันเมื่อคืนวันหวยออกวันที่17อันนี้ก็ว่าฝันดีแต่ก็จดเอาไว้กะว่าจะซื้อก็ลองเล็งๆดูแล้วกันเผื่อใครชอบ
เมื่อคืนที่ฝันเหมือนกัน
ก็เมื่อคืนนะฝันเห็นแม่เมื่อคืนนี้ไม่ฝันเมื่อคืนไม่ฝันจ้ะ
อ๋อ
ฝันเมื่อวันที่18
ฝันเลขออกปุ๊บฝันเลยก็สองงวดเลยตอนนี้
จ้ะฝันต่องวดเลยเห็นแม่มาชัดด้วย
อ๋อ
เห็นแม่แกเดินขึ้นมากับพี่เนงแล้วเขาก็ถือกระดาษสีขาวแล้วตัวเองก็วิ่งหนี กี่จี้นะกี่ไม่รู้อันนี้พูดภาษาเขมรแม่กับเจ็ดเองจ้ะนะก็ยังชอบว่า ไม่รู้มันชอบอยู่อ่ะ
กี่เจ็ด
คือยังชอบเลขอันนี้เลขเดิมที่ตีไว้งวดที่แล้ว เหมือนจะมี7อะไรอย่างงี้817 79อย่างงี้ก็ได้
ก็คือดึงเลขมาหลายตัวแต่ว่าก็สรุปแล้วก็ไม่เยอะเท่าไหร่เพียงแต่ดึงจับคู่เฉยๆ
จ้ะเลขไม่เยอะ แต่ว่ามันออกแล้ว92ตรงๆก็ อันนี้เลขเกี่ยวกับแม่มันมีไม่เยอะอยู่ค่ะถ้าใครจะตามก็ตามได้แต่ตัวเองก็จะตามอยู่เพราะว่า กลัวเลขแม่ยังออกอยู่ค่ะเลขเดิมเลขเดิมทั้งนั้นเลย
ครับ
จ้ะ
เลขเดิมทั้งนั้นเลย
ก็ ถ้าเพิ่มเติมก็เมื่อคืนเห็นแม่เนาะ
ครับ
กี่มากับพี่แนง
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ก็ไม่ก็ว่า8มี8มี1มี7นี่แหละ
อืม
ก็คือมาแม่ลูกอ่ะ
ครับ
นั่นแหละก็ชอบอยู่เนี่ยชอบอยู่แบบนี้แหละค่ะอันนี้เลขตีความฝันค่ะ
ครับ ได้
ก็
ได้คุยกับแม่ด้วยไหมคุยว่าไงบ้างอะ
คือในความฝันกีเดินขึ้นมากีด่ากีบ่นกีพูดอันนั้นจำไม่ได้แต่รู้แล้วทีนี้
จ้ะ
เขาก็เดินขึ้นมาบ้านแล้วเขาก็บอกว่า ใครให้มึงกลัวกูอะไรอย่างงี้คือจำได้แค่นี้แล้วตัวเองก็สะดุ้งตื่น
อ๋อ
กีเดินขึ้นมากีกำลังจะวิ่งมาหาทางนี้แต่ทางนี้ตื่นก่อน คือถ้าไม่กลัวน่ะก็จะได้คุยกับแกอยู่
พอดีกลัว
คือเหมือนเขาน่ะอยากจะคุยกับเราแต่เราน่ะกลัวเขา กลัวแม่
อ๋อ
จ้ะ
ครับนี่ครับ ใครจะ
แล้วก็ไอ้คืนวันที่17อ่ะฝันเห็นแกด้วยนะฝันเห็นแกเดินอยู่หน้าบ้านด้วย
ตอนหวยออกแล้วใช่ไหม
คืนวันที่ 17วันหวยออกอ่ะ
อ๋อ
คืนวันหวยออกอ่ะฝันเห็นแกอยู่แล้วทีนี้ แต่ในความฝันอันนั้นฝันเห็นแบบเห็นแกเดินแบบลางๆอันนั้นมันน่ากลัวอยู่แล้วในความฝันเราก็วิ่งหนีเข้าเหมือนกัน
อืม
วิ่งหนีแล้วทีนี้ก็ไปเจอผีเจอเปรตเจออะไรไม่รู้เต็มอยู่ตรงแถวนั้นนะแล้ว
ครับ
ตัวเองก็วิ่งอย่างเดียวแล้วก็ตื่นอีกเหมือนกันอันนั้นมาเรียกพี่แนงเลย พอตื่นเสร็จก็เขย่าเขาทันทีเลย
อ๋อคือเรียกเลยเรียกตอนดึกเลยใช่ไหม
เรียกเลยอันนั้นเจอเยอะด้วย
โอ้โหพี่แดงเป็นพยานให้ได้ใช่ไหม
ได้
พอต้นสะดุ้งตื่น
จ้ะ
อ๋อ
แล้วทีนี้ไอ้เมื่อวานอ่ะก็ยังดีหน่อยว่าเข้ามากับพี่เนงอันนั้นพอได้เห็นชัดหน่อยแต่ถ้าแม่มาคนเดียวนี้สงสัยไม่ได้คุยอีก
อืม ไม่ได้คุย
วิ่งอย่างเดียวก่อนนะ
อาจจะมากับพี่แดงนี่ไม่กลัวใช่ไหม
ไม่กลัวอันนี้เขาเดินมาใส่เสื้อผ้าสวย
แม่น่ะ
จ้ะแล้วก็มีมานั่งจดเพราะว่ามันไม่ไหม้
อืม
แต่ว่ากระดาษได้เผาทิ้งไปแล้ว
แต่ว่ามาออกเลขอะไรนะที่ไม่ไหม้คือเลขอะไร
195มี195ด้วยแล้วก็มี795จดเอาไว้
โอ้195สองตัวเลยไปซื้อเลยถูกสองสามตัวเลย
ถูกโต๊ดค่ะได้อยู่
อ่าถูกโต๊ด อ๋อนี่
ก็ซื้อเลขเดิมตัวเองซื้อเลขเดิม
ได้เยอะไหมได้นิดหน่อย
นิดหน่อย
โอ
พอ้ได้ค่าน้ำมันมา
โอ้ ก็ยังบอกว่า มีดวงเนาะยังไงก็เข้าเหมือนเดิมเนาะ
จ้าแต่ว่าเลขที่เรารักมันไม่ค่อยออกตัวที่เราชอบน่ะส่วนมาก อย่างงวดเมื่อกี้ก็ถ้าว่าเราชอบ24มันก็มาออกอยู่อย่างเงี้ยอาจารย์เนี่ยมันคือเลขที่เรารักมันไม่ชอบ
จ้ะ
ก็มาได้อยู่ได้ลอตเตอรี่อยู่2ใบพี่เนยเขาดึงเอาไว้
อืม
ได้เลขท้าย92 2ใบเลขล่าง
อ่า อ่ะก็แสดงว่ามาตามเร็วเนาะวันนี้เพิ่งวันที่19เอง
จ้ะก็ฝันเร็วด้วยเผื่
อืม ฝันเร็วด้วยฝันได้ต่องวดด้วย
อจะได้คนไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ แต่ว่าถ้ามันไม่เป็นเลขดังมันก็ไม่อั้นแต่งวดเมื่อกี้ทั้ง59ทั้ง29นะมันเป็นเลขอั้น
อืม
ซื้อไม่ได้หรอก เพราะว่าเลขอันเลขดับ
เลขอัน ก็ลองเป็นแนวทางเนาะพี่นางเนาะ
จ้ะ
ก็ใครจะไปรู้ว่าเลขจะออกเนาะแต่ฝันเห็นแม่บ่อยงวดที่ผ่านมาใครจะรู้ว่าพศแม่จะมา
แต่ก็ในคลิปของแอดประวัติที่เข้ามาน่ะ ก็ยังพูดว่าวันสุดท้ายวันนั้นน่ะที่เข้ามาตาม ก่อนวันหวยออก2 วันเนาะ
อ๋อ
ก็ยังพูดว่าเลขแม่น่ะมันจะต้องมีมาแต่ว่าไม่รู้ว่าเลขไหนแค่นั้น
เลขไหนอ๋อพอฝันเห็นแม่บ่อย
จ้ะได้พูดอยู่ พูดกับคลิปของแอดประวัติเข้ามาขอ
อ๋อครับผม มาขอโค้งสุดท้าย
จ้ะ
ครับอ่ะนี่คือสถานที่ถ้ำกบถ้ำพาตันหรือถ้ำพี่นางพี่แนงเมื่อกี้วันนี้ก็เห็นมานั่งสมาธิอยู่เนาะ
ช่วงรอ
ช่วง
ครูก็เลยนั่ง
รอทีมงานก็นั่งสมาธิอยู่
ก็มานั่ง
ก็ตรงนี้ก็รู้สึกว่าจะ ถ้า อยากจะทำกระท่อมใหม่ให้หลวงปู่สวงอยู่เนาะกระท่อมหลวงปู่กระท่อมปูนะกระท่อมปูคำเสน
อยากทำอยู่
อยากถ้ามีโชคมีลาภเต็มๆก็อยากทำเนาะ
ก็
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง